ก็จะอักเสบ ก็จำนวนคนเยอะค่ะกล้องเก็บภาพไม่หมด ผมในห้องเอง
ยกเลิกแล้วก็เลยกลับไปแล้วใช่ไหม
ค่ะอ้าวตอนนี้ตรงนี้แน่นไปหมดแล้วค่ะ ก็จำนวนคนเยอะเข้าไปถ่ายรูป จำนวนคนเยอะเดี๋ยวเราใช้แผนกล้องให้ดูนะ เข้าไปเลย
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ เป้าหมายผมเนี่ยผมจะไปถึงวันที่ไปเลือกตั้งนะ วันอาทิตย์ที่กกต.ประกาศให้ไปเลือกตั้งน่ะผมตั้งใจว่าเราจะรณรงค์ให้คนครึ่งประเทศอ่ะ ภาพที่ผมฝังไว้คือว่าคนไทยครึ่งประเทศเดินออกจากบ้านไปที่คูหานะครับใส่ชุดสีดำแล้วก็ไปโหวตไม่เอาเผด็จการ นะครับเราจะยกระดับไปในทุกสัปดาห์ จนกว่ากระแสนี้จะจุดติดโดยตัวมันเองและตัวรูปแบบของวันอาทิตย์สีดำเนี่ยมันจะวิวัฒน์ไปโดยธรรมชาติหลังจากที่มีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าร่วมแล้ว แล้วต่างจังหวัดต่างประเทศหรือกลุ่มต่างๆเนี่ยจะสามารถเขาจะออกแบบของเขาเองนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีมวลชนจำนวนหนึ่ง นะครับมาร่วมกิจกรรมสละเวลาสัปดาห์ละ 1-2 ชั่วโมง นะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะไปออกแบบอีกทีหนึ่งจะใช้เวลาประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์ในการประกาศว่ากิจกรรมต่อไปคืออะไรนะครับแต่ว่าเราก็จะเน้นเสื้อสีดำเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงจะแจ้งให้ทราบที่หน้าเฟซผมอีกทีนะครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมติดตามนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับบ้านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพ
15:03 น.คุณสมบัติบุญงามอนงค์ได้ขอบคุณมวลชนแล้วก็ได้แจ้งถึงจุดประสงค์แล้วก็ สิ่งที่อยากจะทำในอนาคตนะคะตอนนี้ก็มวลชนก็ได้เวลาแยกย้ายแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันกับเพจข่าวพลังมดนะคะ
ว่าการที่ประยุทธ์อยู่8 ปียังสามารถเป็นนายกได้ไปว่ารัฐธรรมนูญจะบอกว่า ห้ามเกิน8 ปีนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราแสดงปฏิกิริยากันนะครับ
เราจะจัดวันเสาร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงเหรอคะแต่ว่าจะตรงไหนตรงไหน
วันอาทิตย์เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าที่ไหนติดตามกันในข่าวสารอีกทีครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ก็เกิดจาก คำวินิจฉัยสองเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องเตรียมตัวนะครับค่อยๆก่อวอร์ด
ครับ
ก่อพายุ ในการที่จะต้องขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับทีนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกอะไร
อืม
ฟอร์มขบวน
ครับ
นะครับอีกทีหนึ่งผ่านกิจกรรมที่เราเรียกว่าแฟลชม็อบ
ครับผม
นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นม็อบเต็มรูปแบบแต่ว่า จะใช้กิจกรรมลักษณะนี้และส่งสัญญาณไปให้คนเนี่ยสามารถที่จะ decentralize ในการร่วมกิจกรรมได้โดยการใส่เสื้อสีดำทุกวันอาทิตย์โดยที่อาจจะไม่ต้องมากิจกรรมอยู่ที่บ้าน
ครับ
หรือไปใช้ชีวิตปกติอันนี้เป็นภาพที่เราจะแคมเปญไปถึงจุดนั้นกัน
อืม
ครับ
ครับผมมีความกังวลไหมครับอย่างช่วงที่ผ่านมากระแสเรื่องของการเรียกร้องเรื่องของการกดดันรัฐบาลมันลดลงมากการที่เราจะยกระดับเนี่ยครับ
โอเค
มันจะได้รับการตอบรับยังไงบ้างครับพี่
ผมเข้าใจอยู่ว่าม็อบมันพอม็อบธรรมชาติเนี่ยถ้าม็อบมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีความมันเขาเรียกมันจะเกิดความภาวะ กระแสอ่อน
ครับผม
นะครับพอกระแสอ่อนปุ๊บเนี่ยกระแสต่ำ เราจะต้องปรับรูปแบบ ผมคิดว่ารูปแบบที่เป็นม็อบแบบที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในเวลานี้ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดม็อบใหญ่นะแต่ว่าม็อบใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีรูปแบบอื่นๆที่สามารถ
ครับ
ดึงดูดคนให้มาร่วมกันได้ก่อน
ครับ
และพอเมื่อเหมือนจุดมาปุ๊บเนี่ยม็อบควรจะเป็นช่วงสุดท้าย นะครับ อย่างเช่นถ้าวันที่สีดำเนี่ยมันจุดติดถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยพอเรานับปุ๊บอ่ะมันจะออกมาแบบท่วมเลย
อืม
เราจะถามเลยเมื่อไหร่เราจะได้ออกมาเป็นม็อบใหญ่ ไอ้วันนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าวันนี้เรากำลังหารูปแบบ นะครับ ให้คนเนี่ยมีส่วนเกาะเกี่ยวและมีส่วนร่วมกันก่อน โดยการให้การสวมเสื้อสีดำเนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับการต่อต้านเผด็จการทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับแสดงว่าอุปสรรคตอนนี้ของเรื่องของการเรียกร้องคือการขยายฐานแนวร่วมอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับพี่
เป็นการจริงๆอ่ะผมคิดว่าแนวร่วมมีเยอะ แต่ว่าเนื่องจากว่ากิจกรรมมันเพิ่งเริ่ม แล้วมันต้องค่อยๆสื่อสารว่า ไอ้นี่มันเป็นรูปแบบทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบหนึ่งแค่การใส่เสื้อสีดำพร้อมกันทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะใช้วิธีการนี้ และมันต้องขายความคิดนี้ต่อสาธารณะเพราะว่าเราไปบีบบังคับใครไม่ได้
ครับ
มันเป็นเรื่องความสมัครใจแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยไอกิจกรรมนี้มัน work หรือเปล่าเฮ้ยจริงเหรอใส่เสื้อสีดำทุกวันอาทิตย์แล้วมันล้มเผด็จการได้จริงเหรออะไรเงี้ยมันมีพลังแรงกดดันจริงเหรออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบ มันต้องขายความคิด
อืม
ครับ โอเคนะครับ